ปลานิลเป็นปลาน้ำจืดที่มีคุณค่าทางเศรษฐกิจของประเทศ ด้วยเพราะเป็นปลาที่แพร่พันธุ์ได้เร็ว เลี้ยงง่าย เนื้อมีรสชาติดี จึงขายได้ราคาดี ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงนำพันธุ์ปลาชนิดนี้ ที่ได้รับพระราชทานจากสมเด็จพระจักรพรรดิอากิฮิโตะแห่งญี่ปุ่น ซึ่งขณะนั้นดำรงพระอิสริยยศเป็นมกุฎราชกุมาร มาทำการศึกษาทดลองเลี้ยงด้วยพระองค์เองในสวนจิตรลดา ด้วยทรงเล็งเห็นว่าปลานิลมีคุณลักษณะเหมาะสมแก่การเพาะเลี้ยงเชิงพาณิชย์อันจะสามารถสร้างรายได้ให้แก่ประชาชน จึงส่งให้กรมประมงนำไปขยายพันธุ์แจกจ่ายต่อไปยังเกษตรกร ด้วยสองมือของพ่อนี้หลายหมื่นพันครอบครัวในทุกภูมิภาค สามารถยังชีพจากการเพาะเลี้ยงปลานิลและทำให้คนไทยบริโภคปลาเนื้อดีมีประโยชน์ที่พ่อพระราชทาน